อ่ะ
วันนี้นะคะเรามาที่กาญจนบุรีนะคะ เราจะมาเรียนขี่ม้า
ตอนนี้เรา
ซึ่ง
ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่ นี่เหลือขี่ม้าเหรอ
เออกินข้าวก่อน เติมพลังก่อนแล้วก็ค่อยไปเรียนเราจะได้มีแรง มันเช้าอยู่อ่ะ อืมกินก่อนนะ
โอเค
ไปเรียนขี่ม้าต่อ
ปั๊บขยับตัวเข้าไปแล้วก็มือขวาจับท้ายอานแล้วก็มองไกลๆเทคตัวขึ้นยืนหนึ่งสองปึ๊บ
ไอ้อย่างนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าขาดเยอะกว่านี้ก็ต้องแจ้งแล้วครับ
โอเคแล้วค่อยๆก้าวเข้ามา หงายมือใช่หงายมือตอกส้นขวาไปเลยครับเบี่ยงไปเลย
ง่ายเลย
นู่นเลยครับไปทางรถตู้เลยอ่าเวียงไปตอกส้นแรงๆลูกตอกส้นแรงๆเออเออนั่นแหละโอเคเอาเวียงไปตรงรถตู้เลย
เป็นไงจ๊ะ
ตอนบ่ายเดี๋ยวลง
มาค่ะ
แต่เป็นลงไขว้ขาเหมือนกัน
สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
นะไขว้ขาเหมือนกันแต่ไขว้อีกแบบนึง
เป็นยังไงบ้าง
มือสั่นเบาๆ ง่ายง่ายง่ายไม่ยากอย่างที่คิด แค่สติ ซึ่ง เป็นคนที่สติไม่ดีเลย ซ้ายขวายังงงกับตัวเองอยู่เลย ซ้าย อ๋อ ซ้าย ซ้าย ทะเลาะกับตัวเองในหัว แต่ไม่แสดงอาการ นักแสดงมืออาชีพไง ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้
เลิศมาก
ใช่ดีมากน้องฮาน่าดีมากดูดูตัวเองแบบนี้ดีแล้วโอเคกระชับบังเหียนสั้นลง วิธีจับบังจับ ขาค่อยๆจับหลังมาเลยครับไม่ต้องครับเบี่ยงมาเลยลูกเบี่ยงมือไปทางขวาเลยลูกเบี่ยงมือเลยเบี่ยงมือเลยไม่ต้องหยุดเยอะครับแต่มันจะไปเออ อย่างเงี้ยมันจะไปด้านข้างหมดเลย ล็อกแล้วบิด ล็อกแล้วบิดอย่างเงี้ยให้มันเป็นให้มันเหมือน เหมือนลูกบิดลึบ ลึบ ลึบ โอเคไหม อ่า โอเค ขึ้น ลงเอาเวียนเลยครับมา ใครก็ได้ครับไปเลยต่อเลย ปึ๊บเทคปึ๊บเก้านั่งปึ๊บลงเจ๋ง
อ่อนล้า
ปึ๊บ ขึ้น ปั๊บลงดีมาก ปั๊บ ไม่มีนี่ท่าใหม่ให้ดูเฉยๆ มีที่เดียวในประเทศไทย
ครูบอกไม่ไหวแล้ว
โอเคไหมครับ ได้ครับอย่าเร็วครับเดินเดินตึงและผ่อนตึงและผ่อนใช่ถูกต้อง และเดินไปกว้างๆฮะ เยี่ยมมาก
เนี่ยวันที่สอง
ถูกต้องเลย
คะ
สองวันละ
วันนี้วันที่สอง
เท่เลยครับ
ครูบอกว่าวันนี้ต้อง canter ให้ได้
อืม
แต่ว่า
ทั้งหมดทั้งมวลมันจะอยู่ที่การนั่ง
ก็กลัวอยู่
การนั่งเลยนะครับนั่ง
คุยกันเหรอคะ
น่า หลังจากวันแรกเป็นไง
อะไรนะคะ
หลังจากวันแรกเป็นไง
แค่มาเดินมาเมื่อกี้รู้สึกปวดหลัง
กลับไปเป็นไงบ้าง
กลับไปคือเวลานั่งที่โอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บ
อาการตอนเนี้ย
ตอนนี้เหรอ ล้อเล่นล้อเล่น ตอนนี้ปวดหลังเมื่อยอ่ะมันรู้สึกแบบต้องเกร็งอีกแล้วอะ
วอร์มไหมยัง
อันอันนี้คือม้าตัวเดิมที่ที่ขี่
อืม
เมื่อกี้ warm ไปแล้วค่ะรอบนี้ เดี๋ยวรอครูมาก่อน
แล้วค่อยทำอะไรวันนี้
วันนี้วันนี้ก็จะทบทวนก่อนทบทวนตอนแรกเสร็จแล้วก็ พอพอเริ่มได้สักพักหนึ่งอ่ะครูก็จะเริ่มให้ canter อ่ะเริ่มให้ควบเร็วขึ้น แต่ก็ยังกลัวอยู่กลัว
มาใส่เอวด้วยใส่เอวด้วยใส่เอว
สารครู
ใส่เอวหมายถึงอะไรใส่เอวหมายถึงไปตามจังหวะดีดีเลยต้นยันเข้าไป นะ พอจะ canter เหยียดแขนไป
ฮาน่าไปไหนครับ
หรือตีแท้ แล้วกลับมาที่ครับเหยียดไว้
เขามาแล้ว
เหมือนเดิม กว้างกว้าง ความที่ต้องบอกกว้างไว้ยังไงขอเป็นเป็นกว้างอย่าขอเข้ามาในวง
ต้องติว แหววแหววแหววเขาเรียกแหวว เป็นไงเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้คือพักเบรก
ใช่พักเบรก
เมื่อกี้เขาเรียกว่าขาหลอย
<laughs> เห็นด้วยเหรอ
<laughs> ลงแล้วขาหลอยก็เรียกขาหลอย ม้าชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ วิลเลียน
ม้าชื่ออะไรครับครู
บิลเลียนบิลเลียน
วิลเลียนครับ
วิลเลียน
บิลเลียนบิลเลียน Good boy
เออ ขาหลอย เป็นไงบ้าง
ก็ ตอนแรกอะงงยังจับจังหวะไม่ถูกยังแบบ พะวง พะวงในการที่แบบที่เขาออก canter แต่พอแบบพอเราปล่อยลองปล่อยตามเขาอะ ได้ ไปแบบเราไปแบบสบายด้วยอะเมื่อกี้
อันนี้คือพัก
พัก
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยแต่ร้อนแต่ตอนนี้ขาแบบ ไม่พูดเลย
โอเคเยี่ยมลำตัวตรงไว้เหยียดแขนออกไปลูก เหยียดแขนออกไปลำตัวตรงดีนั่นแหละนั่งสบายๆเพลินๆเลยเหยียดแขนออกไปดีมากปล่อยไหลไป เลยไหลไปเหยียดแขนออกไป ไป นี่ นี่ยันเท้าไป ยอด ดีมาก ความตาม ความตามดียันเท้าไปลูกเก่งมากอ่าดึงแล้วผ่อนด้วย ยอด ยอดดี ฮึบ ได้เลยเลยเหยียดแขนออกไปมากยาวกว้างไปลูกกว้างไป รอบ โน้ตอ่า มาเลยครับเลยลูกระวังเข่า โอเคเฉพาะตอนพัก การตอนไป เลยครับไปเลยครับจับสายมันเห็นสั้นครับเราจะสายมันเห็นยาวไปยาวเยอะเลยเออเหยียดแขนลงไปตอกส้นเลย ไป
ก็เจ็บตูดอยู่ดี
กว้างออกไปกว้างออกไป กว้างออกไป มันยาวไปมันเลยกินม้าไม่อยู่ครับเอาเบียงกลับไปเลยนะต่อยันเท้าไปยันเท้าไป
จริงๆก็แอบเจ็บตูดนะ เพราะว่ามันกระแทกกับไอ้ อาน มันไม่ได้กระแทกตรงตรงตูดข้างล่างแล้วมันกระแทกตรงนี้แล้ว
ไปเลย
หลอยหลอยหลอย
หน่อยจริง ที่ตาโอเค
ปึ๊บเนี่ยถ้าเรายังทรงตัวอยู่ หรือ โคนหลุดหรืออะไรได้ นี่ครับ ตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับหรือ โอเคไหม ครับวิ่งตามแล้ว โอเคนะครับ ต่อไป การเราจะลงจากม้า หรือตกม้าอีกทีหนึ่งนะครับ พลิกลง เราเอนหลัง เตะขา โอเคไหมครับ อันนี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งนะครับ พลิกซ้ายหรือพลิกขวาก็ได้ตามที่เราถนัด เท้าเรา เท้าเราต้องสัมผัสพื้นก่อน แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เรากลัว ออกไปไกลๆ ถ้าเราชัวร์เราคิดว่า เราสามารถที่จะเอามือลงก่อน แล้วก็เอามือลงได้ ใช่ครับแต่ม้าอยู่กับที่อ่ะถ้าเอามือลงอ่ะแรงกระแทกมันจะมีเยอะ ถ้าม้าเคลื่อนที่มันจะเบาลง ครับแต่เราใช้ขาลง มันจะง่ายกว่าเยอะ โอเคไหมครับอันนี้คือเป็นเทคนิคที่เราแนะนำ นะครับแนะนำว่าถ้าเกิดกรณีถ้าเราต้องตกม้า หนึ่ง ถ้าจับหัวอาน ปล่อยตัวลงวิ่งตามหนึ่งสองสามกลิ้ง สองแผงคอ ถูกไหมครับ สามพลิกตัว ถ้าเรามั่นใจ แต่ถ้าเราคิดว่าท่าที่สามที่เอาขาลงแล้วกลิ้งอ่ะ มันไม่มั่นใจจับหัวอานแล้ว ลง จับแผงคอลง
แต่หนูว่าจับ จับหัวอานกับแผงคออะ
ชัวร์
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
<laughs> กลัวขาหลอย
เอาก็ขาเลย ครับก็ อย่างที่บอกมันได้ทั้งซ้ายและขวา ขวาเราก็ลงได้ อย่างเงี้ยอย่างนี้ safe แน่นอน อย่างนี้ safe แน่นอนเอาขาลงปุ๊บแล้วกลิ้งไปเลย ได้ไหม ได้ไหม โอเค จากขนมเด็ก อันนี้ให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 ้ ไม่แค่ลูกเดียวพอไม่ต้อง
และในที่สุด ก็ทำได้แล้ว แต่ตอนเนี้ย
เพราะม้ามันวิ่งช่วงแรกเนี่ยมัน ใช้ได้แหละแต่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวในฐานะผมเป็นผู้ชาย
เอาไปไปไปพร้อมกันเลยแหละ
พี่หยิบให้
นะ เดี๋ยว
เหนื่อย
ที่เหลือจะเอาไปให้ที่ที่คอกไหมครับเดินได้เลยครับเดินได้เลยไปเดินได้ ได้เลยแจกน้องได้เลย ครับผม
มีระบมบ้าง
อ่ามีมีมีเพราะ ว่าเราขี่ยาวๆอย่างเงี้ยต้องมี
ข้างหลังผมถ่ายข้างหลัง
ภารกิจเสร็จสิ้น canter ได้ค่ะ canter ได้วินาทีสุดท้าย
ไปเลยครับได้เลย canter เลยครับ
Canter ครับ
อย่าแซงนะ slow ไว้ ไปเหยียดแขนออกไปส้นเท้าต่ำนั่งสายเอวอย่าเร็วตึงบังเหียนแล้วเหยียดแขนตึงและผ่อนตึงและผ่อน ครับ ใช่กระชับบังเหียนสั้นๆแต่เหยียดแขนออกไป แล้วนั่งสายเอวไว้ อ้าวลำตัวตรงระวังกิ่งไม้หน้า ไหลไปครับไหลไปความ canter ได้ ดีมาก ไหลไปครับดีมาก สมาธิครับมองข้างหน้าครับอย่ามองม้า มองข้างหน้ามองข้างหน้าอย่ามองม้า ไหลไปไหลไป ลิลลี่ดีมาก ตอกต้นหน่อยระวังกิ่งไม้หน้า ระวังกิ่งไม้หน้า ดี เบี่ยงออกขวาหน่อยเอากิ่งไม้หน้าฮาน่าเบี่ยงขวาไป
ขวามาเลยครับ
เอ๊ ไหลไปคนแรง ช้าทั้งหมดช้าลง
ช้าลงครับ เดินครับ
ก็ตามแล้วเดี๋ยวข้างหน้าวิ่งไป
ลงไปครับ ช้าลงครับ ช้าลง หลังยันขาดึงมือหลังยันขาดึงมือ เป็นไงบ้างครับหันมากลับมา เป็นไงบ้างครับ <laughs> เขาเตรียมจะกลับบ้านเลยตอนนี้ ให้ครูกลับมา เป็นไงบ้างครับ ตื่นเต้นดีนะครับ <laughs> ครับ